สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อ,มองมาเบิง่งกใสป่านโหดสวนกับเมย์ไงใส่ป่านนาั่งเบิง่งกมย์ไงโหดสวนดูกเอาจะนั่งเบิง่งกมย์ไงโหดสวนบลุกบอทักแหมว่าเอาสบายดีเนี่ยดุ สวัสดีสวัสดีพ่อแม่ป้าลูกอ้าสิดุเบาเบิงลูกอ่ะสวัสดีงามหยิมง้ามดนุหยิมงามหยิมงามสวัสดีนัดีนสวัสดีันสวัสดีเนียหยิมสวัสดีเอาไปสีเสียติดเอาวาแนวนั้นดุอืด่มันเก็นะมันหยิมงามมันจะสวายดี ใช้ป้ายมาน้าเวิร์ไม่ใเงยโคชวนโดยดูกโดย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 อ้ยอันนี้โคชวนน้องพี่น้องอีเมลโคชวนคอยหนึ่งเขาไปเห็ดกินนะหอมแดงเกิดเดี๋ยวจะปลูกหอมแดงวะพี่เมย์ กำลังงามันกงมองงามปนในเนาะมกแตงนี้เรลืมงามขึ้นแท่งนะงามเนาะผักกาดดอกผักอมแดงพุทธนด้พักอันนะค่ะใบอันน่ะนะหมกดินใหม่ค่ะกกสุเดียนพี่ดอง ตายแหละบุเป็นหรอกโอ้สิบุปเบบบปเ็ปเนใบแห้งใบ,บ,บยังแม่จะบริพนธ์อันนี้เนาะบริพนธ์คอนเห็ดพวกมันเอาเด่ะเอาได้เห็ดออกได้นี่มันหอนชี้หันหอนหมาัวเายขี้ไร่พี่น้องแมวมัมมัมาเม,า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 มาื่อกี้กันมนันหนอนน้ำ

ด้ยไปสิดกอันะนั้นชินน่งเด่นยู่นี่ต้มเขาใส่สายปานยูพี่น้องเดียวจักหน่อยสิไปเบิ่งต้มเขาป้าพี่น้องมาเบิ่งส้ปปานนั่งมือไม่ใหญ่พัพกมวนมะลูกย่าหมุดเสารังเท้าบุมีน้ำเบาวบวุาท่านตื่นกับพี่มะนังยูจะสีแดสงส้ปปานมะนังยูรด เมียก็โัดพักอาการเจ็บท้องก็ดีขึ้นนะน้องเฮ้ยพี่น้องแค่เน่เด้คอยอนะน้องคอยต้มยากินยาโตอันนั้นแขวะมาขายอะไรพี่น้องยาเป็นห่ออันเดะมาขายเองเอะไรเด็กบ้างก็เด็กมาต้มกินเองสับก็แค่เน่เนาะพี่น้องแค่เน่ขึ้นแต่ว่าพ่ะท่านได้อุม้มสายป่านหยานมันเป็นอ,อีก มันดีๆขึ้นกว่านีนน้อยนึงสักพักหนึ่งยังเจ็บแอวอยู่เนาะเจ็บแอวอยู่น้อยหนึ่งเนี่ยอีกซ่องซ้ำเหมือนนะทีดีขึ้นขันยกหนักๆอย่างกงคือยังเครื่องอยู่หันนะยังมาท่าเหน่อนี่ปัญหอุ้ย มัมบัมมัมเอิดแม่เบ้างลูกเอิญแม่เบ้างค่ะแม่แม่เอิดเบ้าปานเลยปานเลยบ่คอยได้รุ่งคลิปรุ่งหยองเพราะว่าคาดตะเบียกเนาะ ค่ะเห็บเผาะนี่แล้วก็เห็ดนั่นเห็ดนี่เห็ดเห็ดก็เขาให้สร้างได้ส่วนได้ก็ได้ให้เออบุญเปนให้สร้างนะพี่น้องให้ให้อันนั้นพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นมาเห็ดท่าเหือ,อดอะไรพี่น้องเห็ดแหงี่พอพี่น้องอะไรข้าวหนึ่งกระเพรนข้าวหนึ่งกระเทียมเลยเวลาแต่ละมืหอมิตรเห็ดกินก็ได้บ่ค่อยได้ถ่าย คลิปผมมีเวลาถ่ายคลิปมเูกูกูกอ้าวลูกจะเห็นมนุกผุนุกอู้นุกจะเห็นมนุงหัวหลุกหัวผ้เห็นไหม หุ่นงัวใหญ่สองตัวอู้หลายตัวุ่นหุ่นหุนุนุกุ่นหุ่นงัวโซ่ไก่หู้เข้ามาแล้วเมยคนอยู่ใช้มันกับไปอยู่น้ำไก่กนป้าของบวกรเดิ่มง่ามเลยดิเดิ่มขึ้นหน้าก็หม่อก็ปุก ยังก็จะเห็นว่าปลาดุโอ้ว่า,ย,าวยยัยเห็นนุกแม่แม่เออดิ้งแห้งพี่ลูกเออดม้งไม่แห้งแห้ง,งมั้งเอินมั้งแม่ เออแดงแห้งหลูกน,นั่งหขวามืจะสีแดงอยู่สีแดงพวกมือนั้น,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 นอันนั้นลดล้มแน่ลดลมหัวหัวจากล้งหินได้ผ่านน้ำคลอสก์เอาปากไปขับดินขึ้นมา อาฮะมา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 โอ้ลูกจะไปลูกจะอย่าพักนะฮะอย่าพักแล้วจะไปเรงสันลูกอุ้ยไปเลยไปเลยไปเลยบริชายรองเท้าไว้ใส่ป่านน้องพี่น้องพูว่ามันอันน่ะรองเท้าใส่ป่านมันม่ต่รูดใส่กระรูดใส่กระรูดเนาะมันโมเมนต์อันนี้เดมันเงือกเลยมันโมเมนต์แบบ ก็บ่งอนานร้น,น,นะนะบริืีใหม่ให้ดูบริไปปากเซ่ก็คือด้วยขนาดไปกับสีได้ือให้ดูให,ใ,หใหม่หรอกเอายังดูหมดบมะหมี่เนาะพี่น้องพ่อเม่พี่นอ้องทายาทหมดกัดใ่ปานบะหมี่หมดน่องมองนีเฮาเฮาเาบิ่งอยู่ บายดูบายบาย,บาย,บายพ่อแม่ป่าลูกเนี่เด้อขอบคุณในร้านที่มาเบิ่งแซปานเด้อสิรุบายบขอขับใจบายบายพูดใช้พ่อแม่พี่น้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเอาเห็ดมาขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่นอ้องอาป่าลูกมาสุขสุขนอนเอากะกินแบบ ออบ่อสุนน้ำอีกย่างยาพอแลดนะเกียดเป็นเกียดเป็นใส่ป่ะแซ้อยากเฮ็ดนั่นอยากเฮ็ดนี่นะเฮ็ดบัดเดียวก็เซาเดี๋ยงาแงะแล้วใส่ปานเออ